สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสูตร หนึ่ง เม็ดเดียวนะคะ เน้นรูดวิ่งนะคะ สูตรนี้ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวอรก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะ เพราะว่าสาวอรก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาในตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะ พี่ๆก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวมาสรุปผลกันก่อนนะคะ ก่อนมารับชมของวันนี้นะคะ เมื่อวานนะคะสาวอรให้ เด่นไปที่ศูนย์แล้วก็สี่นะคะพี่ๆสำหรับแนวทางนะคะ สี่ไม่มานะคะพี่ๆสี่นี้หลุดไปนะคะ เข้าแค่ศูนย์นะคะศูนย์นี่มานะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ศูนย์ สำหรับแนวทางที่เข้านะคะ รอบเฉพาะกิจ ห้าศูนย์แปด ศูนย์ก็มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ มาศูนย์แปด ศูนย์แปดนี่เป็นตัวที่สาวอรเน้นให้ด้วยนะคะ แปดศูนย์ศูนย์แปด เนาะ ศูนย์แปด นะคะ มาเข้าในรอบ เอ่อ เฉพาะกิจนะคะ เลขบนก็ยินดีด้วยนะคะ สายรูดวิ่งถ้าใครนำไปรูดวิ่งตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ ตารางเข้าสามตัวนะคะพี่ๆ ห้า ศูนย์ แปด นะคะสำหรับตารางนะคะ รอบเฉพาะกิจ สามหนึ่ง ก็หลุดไปนะคะ เลขล่างรอบพิเศษนะคะ เจ็ดสามสาม แล้วก็ ศูนย์หก นะคะ เอ่อ หวยรอบ เอ่อพิเศษนะคะ เลขบนนี่หลุดนะคะ เข้าเลขล่างนะคะ ศูนย์หก นี่สายรูดวิ่งนะคะ มาในตัวที่สาวอรเน้นให้ด้วยนะคะ ศูนย์หก นะคะ มาตรงๆเนาะ ศูนย์นี่ก็มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจมาเข้ารอบพิเศษด้วยนะคะ เลขล่าง แล้วก็ ตารางนะคะ เข้า ศูนย์หก นะคะ ตารางปังมากๆนะคะ แล้วก็รอบปกติ หกหนึ่งเจ็ด นะคะ เลขบนหลุดไป ศูนย์ศูนย์ นะคะ เข้า ศูนย์ศูนย์ นะคะ สายรูดวิ่ง เข้า สามหน่วยนะคะ พี่พี่ ศูนย์ศูนย์ วี ไอ พี สามแปดหนึ่ง นะคะ อันนี้หลุดไปเนาะ แล้วก็เก้าหกก็หลุดนะคะสรุปแล้วสายรูดวิ่งนะคะเข้าศูนย์แปดรอบเฉพาะกิจเลขบนนะคะมาตัวที่สะโอนเน้นให้แล้วก็มาเข้ารอบพิเศษศูนย์หกนะคะเป็นตัวที่สะโอนเน้นให้เหมือนกันนะคะมาในเลขล่างรอบพิเศษแล้วก็มาเข้ารอบปกติศูนย์ศูนย์นะคะก็แสดงความยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดในวันนี้นะคะรูดศูนย์เนาะแล้วก็ตารางนะคะก็ยินดีด้วยสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบแปดนะคะก็ฝากตามต่อด้วยนะคะพี่ๆเดี๋ยวมารับชมของวันที่ยี่สิบแปดกันนะคะ ในวันนี้นะคะสะออนให้เด่นไปที่ หนึ่งแล้วก็ห้านะคะวันนี้ วิ่งรูดเม็ดเดียวนะคะวิ่งรูดเม็ดเดียวที่ ห้านะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบก็สามารถตามได้นะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชม เพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ขอให้สายวิ่งรูดวันนี้นะคะปังๆเนาะ รูดวิ่งที่ห้านะคะเม็ดเดียวถ้าใครไม่ชอบห้าก็เอา หนึ่งนะคะไปรูไปวิ่งไปรูดแทนได้นะคะถ้าใครไม่ชอบห้าเนาะในวันนี้นะคะก็สามารถ จับตัวเด่นที่สะโอนให้ไปวิ่งรูดได้นะคะ ในตารางวันนี้นะคะพี่ๆ ก็จะมีหนึ่ง ห้า แปด สี่ ศูนย์ แล้วก็สามนะคะเด่นที่ หนึ่งกับห้านะคะวันนี้ในตาราง สำหรับตัวที่จะเน้นให้นะคะในวันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ เน้นให้คู่แรกนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าเก้านะคะแล้วก็ ห้าสาม ห้าสี่นะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็ตามได้นะคะตัวที่สะโอนเน้นให้ก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่แล้วก็ห้าแปด ห้าเก้านะคะ สำหรับ พี่ๆท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะกันลืมเนาะก็ขอให้หวยฮานอยวันนี้นะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเดินดีเหมือนเมื่อวานนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ